เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ สองร้อยแปดสิบสอง ที่มีชื่อตอนว่าการหลอมรวมพลังวิญญาณของทั้งสามคนตอนที่สองนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจลูกอิสานบ้ามังงะกันเลยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับยาคงกระพัน จูฉิง หมูไปปลดฟิวชั่นเร็ว รักษาพลังวิญญาณไว้ ทั้งสองคนก็ได้ปลดปล่อยฟิวชั่น อ๋อ เจ้าคิดจะทำอะไรกันน่าทักษะวิญญาณที่สาม สอนปีกหลายประการ ไป ไปลงนรกซะ ตาแก่เน่า ฮึ เฮ้อ ชิ หน่อย สามแนวการโจมตีที่ว่องไว แถมยังมีถังซานอีก นอกจากนี้ยังมีฟินิกซ์ที่เป็นตัวยุ่งยากอีก นี่ เจ้ารู้ว่าวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า ถึงกับต้องเล่นซ่อนแอบเลยเหรอ ฮึ ข้าเองก็ไม่ได้โง่นะ ข้าจะให้เวลาเจ้าสิบห้านาที ดูสิว่าเจ้าจะมีความสามารถพอ ฆ่าเราได้หรือไม่ สิบวันก่อน ยินดีด้วยที่พวกเจ้าทดสอบผ่านครั้งแรก พวกเจ้าทั้งสี่คนได้เลื่อนเป็นระดับเซน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องดูดซับวงแหวนวิญญาณ เพื่อเป็นการเคารพต่อผู้อาวุโส นี่คือหินศิลาเสาศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้กับพวกเจ้า รางวัลที่พวกเจ้าผ่านการทดสอบครั้งแรก และหินศิลาเสาศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีความต่างกันออกไป เหตุนั้นการดูดซับก็ควรจะง่ายขึ้น และทุกคนก็ได้หินศิลาศักดิ์สิทธิ์ แต่ดูเหมือนว่า มาหงจุนจะไม่ได้กับเพื่อน อ๋อ แล้วของข้าล่ะ เหตุใดข้าถึงไม่ได้ ก็เจ้าได้ไปในตอนที่ระดับหกสิบแล้วไง อะไรกัน แค่ชิ้นเดียวเอง ขี้งก หรือว่าท่านอาจารย์ท่านไม่สามารถแม้แต่จะดึงหินศิลาออกมาจากเสาศักดิ์สิทธิ์ได้ ท่านคงจะพูดว่าอย่ารีบร้อนไปใช่ไหม ฮึ มานี่ มีอะไรงั้นหรอ นี่คือของเก็บสะสมส่วนตัวของข้า อาจจะดีกว่าหินศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป เจ้าเอาไปดูดซับ แทบจะไม่แตกต่างกัน เฮ้ย ข้าเองก็ได้เหมือนกัน ฮึ หุบปากไม่จำเป็นต้องโอ้อวด กับผม และแล้วทั้งสี่คนก็ได้ดูดหินศักดิ์สิทธิ์ หากนับเราสามคนด้วย ตอนนี้ก็มีระดับเซนหกคน คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมาเร็วขนาดนี้ จะว่าไปข้าเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอพวกเขาที่จะเติบโตว่าเป็นยังไงเมื่อไปถึงเลเวลเจ็ดสิบ จริงด้วย หลงหลงเข้าสู่ระดับเจ็ดสิบแล้ว เขาจะต้องแข็งแกร่งสุดๆจริงไหม เออ หรือว่าจะเป็นเจ้าอ้วนโง่ ฟินิกป่า หรืออะไรทำนองนี้ มันก็คุ้มค่าที่จะเห็น ออสการ์เหรอ จูฉิง ไม่ว่าจะเป็นหลงหลงหรือหงจุน การเสริมกำลังของพวกเขาก็สามารถคาดหวังได้ทั้งนั้น ส่วนจูฉิง ข้าเองก็มิอาจจะจินตนาการได้ ดังนั้นข้าจึงได้แต่รอคอย บางทีทักษะพลังวิญญาณของทุกคนอาจจะน่าทึ่ง รอดูจนกว่าพวกเขาจะลืมตา อันที่จริงสปิริตวิญญาณของจูฉิงเองก็แข็งแกร่งเช่นกัน ยี่สิบนาทีต่อมาที่เกาะวานอนหิน <laughs> ดูเหมือนว่าการเล่นซ่อนแอบมันไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมยังไง เจ้าก็ต้องตาย ถังซานแสดงให้เราเห็นถึง Spirit Master หน่อย อย่าทำให้ข้าผิดหวังซะละโห เป็นวิธีกระตุ้นเหรอ หรือว่าหลังจาก ยี่สิบ นาทีของการโจมตี เจ้าคิดหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทักษะหลอมรวมพลังวิญญาณ เป็นระบบกระบวนท่าสังหารที่แข็งแกร่งที่สุด ใช้พลังวิญญาณ หลอมรวมเป็นหนึ่ง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยเช่นกัน ยิ่งจำนวนคนมากขึ้นเท่าไหร่ การกลืนกินก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ทักษะการหลอมรวมพลังวิญญาณของปรมาจารย์สามารถอยู่ได้ไม่เกิน สิบห้า นาทีเท่านั้น ไม่ว่าไง พวกเขาเองก็อดทนมาจนถึง สามสิบ นาที มันจบสิ้นแล้ว และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ